สวัสดีครับ อ้ายรันพันเมืองนะครับ มาพร้อมกับสาระดีๆ เพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ แจ้งเตือนผู้สูงอายุรวมถึงเด็กในวันนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลจากกรมการแพทย์โรงพยาบาลราชวิถี รวมถึงทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ได้มีการเตือนเกี่ยวกับโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน ซึ่งก็เป็นโรคที่ควรระวังในช่วงของฤดูฝนนี้ ซึ่งในช่วงของฤดูฝนนี้นะครับทำให้มีความชื้นในอากาศมากขึ้นทำให้เชื้อโรคมีการเจริญเติบโต แล้วก็มีการแพร่เชื้อได้ดีทำให้อาหารและก็น้ำดื่ม มีโอกาสที่จะปนเปื้อนเชื้อโรคเพิ่มขึ้น และก็ทำให้เกิดโรคของระบบทางเดินอาหารได้ง่าย โดยเฉพาะโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน ซึ่งก็เกิดได้ทั้งจากเชื้อแบคทีเรีย และก็เชื้อไวรัสนะครับ อาการของโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันนี้ก็คือมีการถ่ายอุจจาระเหลวกว่าปกติเกิน 3 ครั้งต่อวัน หรือว่าถ่ายเป็นน้ำ1ครั้งต่อวัน หรือว่าถ่ายมีมูกปนเลือดนะครับ1ครั้งต่อวัน รวมถึงก็อาจมีไข้ปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน ซึ่งก็ขอแนะนำดูแลสุขภาพให้ปลอดภัยจากโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันนี้นะครับ ซึ่งกลุ่มเสี่ยงก็เป็นเด็กและก็ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวก็อย่างเช่นโรคหัวใจโรคไต อาจจะมีภาวะขาดน้ำรุนแรง และทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำและก็แร่ธาตุที่จำเป็น หากว่าผู้ป่วยที่มีอาการไข้ขึ้นสูง อาเจียนมาก ถ่ายเหลวมาก ชีพจรก็จะเต้นเร็วนะครับ ควรที่จะรีบพบแพทย์ทันที และถ้าหากล่าช้าอาจทำให้ไตวายหรือว่าเสียชีวิตได้นะครับสำหรับการป้องกันการเกิดโรคอุจจาระร่วงนี้นะครับ 1. ดื่มน้ำสะอาด ถ้าเป็นน้ำต้มสุกก็จะดีที่สุดนะครับ 2. ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและก็หลังการใช้ห้องน้ำ 3. จาน ช้อน ถ้วยชาม ล้างให้สะอาดก่อนใช้นะครับ 4. เลือกรับประทานอาหารที่สุกใหม่ๆ ไม่มีแมลงวันตอม และก็งดอาหารสุกๆดิบๆ ข้อที่ 5 ในการรับประทานผักสด ควรที่จะล้างผักหลายๆ ครั้งนะครับ ให้สะอาดก่อนรับประทาน ข้อที่ 6 ระวังไม่ให้แมลงวันตอมอาหารนะครับ ควรใช้ฝาชีครอบ หรือว่านำอาหารไปใส่ในตู้กับข้าวให้มิดชิด ข้อที่ 7 อาหารสำเร็จรูปที่ซื้อไว้ หรือว่าอาหารที่เหลือค้างก่อนนำมารับประทาน ต้องมีการอุ่นอาหารก่อนรับประทานนะครับ ข้อที่ 8 ควรที่จะกำจัดขยะมูลฝอย เศษอาหารรวมถึงมูลสัตว์ต่างๆนะครับ รักษาบริเวณบ้านให้สะอาดอยู่เสมอ ก็เป็นข้อมูลดีๆจากทางกรมการแพทย์โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ และทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าทางสปสช.ได้มีการแจ้งว่าสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ30บาทหรือว่าสิทธิ์บัตรทอง หากว่ามีอาการอุจจาระร่วงเฉียบพลันสามารถที่จะติดต่อเข้ารับบริการหน่วยบริการประจำตามสิทธิ์นะครับหรือว่ากรณีมีภาวะฉุกเฉินสามารถที่จะเข้ารับบริการหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ทุกแห่ง รวมถึงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางสายด่วนของสปสช.นะครับเบอร์โทร 1330 ตลอด 24 ชั่วโมง และสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนทางไลน์กับสปสช.ได้นะครับ แอดไปที่ @NHSO ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ และสามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ